สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฮะเราก็มาพบกับน้องสองท่านนะมาจากต่างจังหวัดอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมโหวันนี้มีมีเดินทางมาหลายหลายจังหวัดเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับนั่นนี่ขอแนะนำชื่อตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่อลูกแก้วค่ะ
ลูกแก้วนะฮะอ่าลูกแก้วกับน้องอะไรครับ
เอ่อ หลินหลิวค่ะ
อะไรนะ
หลินหลิวค่ะ
หลินหลิวนะฮะอ่าได้ข่าวว่ามาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ที่ สามค่ะ
ครั้งที่สามนะโอ้โหนะฮะมามาจากจังหวัดอะไรครับผม
เอ่อ มาจากนครนายกค่ะ
อ่ามาจากนครนายกนะฮะเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะวันนี้ หลังจากมาครั้งหนึ่งครั้งสองแล้ววันนี้มาวันครบรอบมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
คิดถึงค่ะ คิดถึงมาก
อ่าคิดถึงนะมิสแตงโมนิดานะ
ๆ
she said the Miss แตงโมนิดานะครับมีความตรงนี้ก็มาวางดอกไม้นะฮะวันนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราเคยมาครั้งแรกๆเนี่ยดอกไม้ไม่ได้เป็นระเบียบแบบนี้
อืมค่ะ
แล้วก็วันนี้มีทาง เอฟ ซี นะฮะแล้วก็กลุ่มเขาได้จัดให้มันสวยงามขึ้นมีความเข้ามาวันนี้เป็นไงบ้างพื้นที่ในในพื้นที่ตรงนี้
ก็เป็นระเบียบมากค่ะ แล้วก็
อ่าเป็นระเบียบขึ้นนะ
เอ่อ จัดสวยมาก ๆ ตอนทางเข้ามาเห็นเขียนว่า ท่าเรือภัทรธิดา
อ่าท่าเรือภัทรธิดานะมีความรู้สึกอย่างไรฮะเห็นคำว่าท่าเรือภัทรธิดา
ก็ทั้งดีใจ ตื้นตัน แล้วก็เศร้าไปใน ในความรู้สึกเดียวกันเลย
อ๋อนะฮะอ่าทีนี้ก็เป็นมาครั้งที่สามนะฮะเพิ่งเจอทาง
ค่ะ
พี เอส จี News นะฮะวันนี้ก็เลยขอสัมภาษณ์นะก็อยากจะให้ทั้งคู่นะฮะฝากอะไรถึงพูดถึงพี่แตงโมก็ได้นะฮะอ่าอวยพรหรืออะไรก็ได้พี่แตงโมจะได้รับรู้นะฮะ
เอ่อ จริง ๆ หนู เอ่อ เริ่มมารู้จักน่าจะเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวอะค่ะ
อ๋อใบไม้ที่ปลิดปลิว
ค่ะ แล้วก็เหมือน พี่เขาดังมาก หนูว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
พอเหมือนว่ามีข่าวแบบนี้ มันก็เป็นความสะเทือนใจของคนหลาย ๆ คน
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ หนูตามตั้งแต่ที่ข่าวบอกว่าพี่โมตกเรือ
อ่า
หวังให้เขาได้กลับขึ้นมา แต่ก็ ก็ ก็ไม่คิดว่าการกลับขึ้นมาของเขามันจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าพี่โม เอ่อ รับรู้หรือว่าได้ยินในสิ่งที่แฟนคลับอยากจะบอก คือพวกเรารักพี่มากๆ
อ่านะครับ
หลาย ๆ ครั้งพี่อาจจะบอกว่า เอ่อ อยากให้เหมือนมีคนพูดชมพี่บ้าง หรือว่าทำไมจะต้องมีแต่คนแบบทำร้ายจิตใจพี่ตลอด คือมีอีกหลายคนมาก ๆ ค่ะที่รัก แล้วก็อยากจะซัปพอร์ตพี่อยู่เสมอ อยากให้ทุกคน เอ่อ อยากให้พี่รู้ว่าทุกคนรักพี่มาก ๆแล้วก็
ครับผม
ขอให้พี่ก็ เอ่อ ไปสู่สุคติ แล้วก็อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า ไปเจอคุณพ่อ แล้วก็
อ่านะฮะอ่าน้องมีอะไรจะกล่าวไหมฮะ อ่ามีไหมฮะ
ก็ จริง ๆ ติดตามมาตั้งแต่ประกวดเลยนะคะอ่าใช่
โอ้ประกวดเลยนะฮะเออประกวดเลยนะ
ก็คือเป็น เป็นแฟนคลับเขามาตลอดนะคะแล้วก็รักเขามาก
อ่า
ติดตามผลงานมาเรื่อย ๆ ตั้ง แล้วพอเขาสูญเสียเขาไปก็รู้สึกเศร้ามาก ๆ ค่ะ ถึงได้กลับมาที่นี่ถึง
ครับผม
สาม ครั้ง เพราะว่าคิดถึงเขาตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่ายังจะรักและคิดถึงจดจำภาพความสวยงามของคุณแตงโมตลอดไปค่ะ
อ่านะครับโอ้โหนะขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากเลยนะฮะอ่าน้องอะไรครับจำชื่อไม่ได้นะ
ลิลลี่
ลินลินหลิว
ลิ้นหลิวค่ะ
ค่ะ
ลินหลิว
ค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
ลูกแก้วอ่าขอบคุณน้องลินหลิวกับน้องลูกแก้วนะครับที่วันนี้มาร่วมไว้อาลัยในการครบรอบหนึ่งเดือนของแตงโมภัทรธิดานะฮะหรือแตงโมนิดาขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ